รีบุตรจึงเป็นผู้ ก็เรียกว่าปัญญาเลิศประเสริฐ ประเสริฐเป็นพี่ที่ดี เป็นพี่ที่ดีของน้องๆเป็นเพื่อนที่ดีของโมคคัลลานะ เป็นเพื่อนที่ดีของ เรียกว่าสหธรรมิกแล้วก็เป็น พระธรรมเสนาบดี เมื่อบุญบารมี ได้สมบูรณ์ คนเราถ้าไม่มีบารมีก็เป็นเรื่องยากครับเรื่องยาก ทำอะไรก็ลำบากลำบาก ฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็นิมนต์นะครับ บางทีก็ เราก็อยากจะได้อยากจะได้ก็เลยทำให้วุ่นวาย เงินก็อยากจะแลก ความรู้ก็อยากจะฟัง สตางค์ก็อยากจะให้ ถ่ายรูปไป หลานถามยายยายตรงไหน กูก็จำไม่ได้ เอาใครมาก่อนก็นั่งสมาธิครับมาสมาธิ สถานที่พระสารีบุตรท่านสำเร็จอรหันต์ ที่ถ้ำสุกรขาตา เรียกว่าถ้ำคางหมู ถ้ำคางหมู ในสมัยก่อนก็พระพุทธองค์ได้มา อยู่มาอยู่แล้วก็ได้ พระสารีบุตรก็ได้ปฏิบัติ ภักดีว่าการที่ ได้ทำหน้าที่ ตอนนั้นก็ยัง เป็นผู้ที่เรียกว่า พระสารีบุตรยังไม่สำเร็จอรหันต์ พระสารีบุตรนั้นบวชมาสิบห้าวัน จึงได้มาสำเร็จอรหันต์ตรงนี้ ตอนแรกท่านไปบวชในสำนักอาจารย์ชันชัยก่อน อาจารย์ชันชัย พระสารีบุตรนั้นท่านมีทรัพย์ แปดสิบโกฏนะแปดร้อยล้าน แต่ว่าพอไปไปดูดนตรี พอไปดูดนตรีก็ ใหม่ๆก็ชื่นชมยินดี แต่ว่ามีวันหนึ่งท่านก็ เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายแล้วก็ได้ นิมนต์ทางนี้นะครับครูบาอาจารย์ รู้แล้วก็ไม่เป็นไรลงได้เลย <laughs> จากนั้นท่านก็ได้มา เรียกว่า ไปบวชในสำนักของอาจารย์ฉันชัยฉันชัย อาจารย์ฉันชัย พออาจารย์ฉันชัยท่านก็ได้ ไปถามพระสารีบุตรท่านไปถามว่าในสำนักท่านมีความรู้ เท่าไหร่ก็บอกว่า มีแค่นี้แหละมีแค่นี้ ท่านก็เลย บอกว่าปรึกษาเพื่อนว่า ถ้าใครบรรลุธรรมก่อนก็จะ มาบอกกัน ทีนี้พระสารีบุตรท่านไปเห็นอาจารย์อัจฉริที่หนึ่งเมปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เห็นอากัปกิริยาก็เกิดความเลื่อมใส พอเลื่อมใสก็ขอฟังธรรมอัจฉริก็บอกว่าข้าพเจ้าเพิ่งบวช ขอฟังธรรมฉบับย่อ เยธัมมาเหตุปภาวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน พอฟังแค่นี้ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์สำเร็จเป็นโสดาบัน พอสำเร็จโสดาบันแล้วก็ได้มา บวชมาบวช ลูกศิษย์ สองร้อยห้าสิบฟังธรรมก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ส่วนพระโมคคัลลานะก็ ใช้เวลา สิบ เจ็ดวัน เจ็ดวัน พระโมคคัลลานะก็อยู่เขาอิสิคิลิตรงนั้นนะครับเป็นถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำกาลศิลา ที่ท่านได้มา ฟังหรือว่าได้มาภาวนา แล้วก็ท่านก็นิพพานอยู่ที่ถ้ำกาลศิลาโดยมีโจรทุบร่างกายของท่าน จากนั้นพระสารีบุตรท่านก็มาอุปถากพระพุทธเจ้าดูนี่พระองค์ก็นั่งอยู่นี่ครับ แต่ตัวนี้มันจะต่ำนะฮะตัวนี้จะต่ำก็มันก็มันไม่แคบขนาดนี้ อันนี้เขาก็ถมดินขึ้นมาให้มันนั่นเฉยๆแต่ความจริงมันมันจะมันจะกว้างมันจะอยู่สบายกว่านี้นะครับ จากนั้นก็ <coughs> ทีฆานขะซึ่งเป็นหลานท่านก็ได้ ตามหาคุณลุงว่าคุณลุงไปบวชในสำนักของอาจารย์ฉันชัยแล้วทำไม ถึงมาบวชในสำนักของพระพุทธเจ้า ก็ตามหาคุณลุงพอมาถึงนี้ก็ได้ต่อว่าคุณลุงว่าสิ่งที่คุณลุงทำก็เป็นสิ่งที่ ข้าพเจ้าไม่พอใจ พุทธองค์ก็เลยได้ แสดง เวทนาปริคหสูตร พูดถึงสุขเวทนา ทุกขเวทนาแล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์ ทำให้พระสารีบุตรท่านได้ฟังธรรม เรียกว่าสุขก็ไม่ติดทุกข์ก็ไม่เดือดร้อน ทำจิตให้เหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้พระสารีบุตรพอฟังธรรมเสร็จท่านก็สำเร็จอรหันต์ ส่วนหลานของท่านทีฆานขะก็สำเร็จเป็นโสดาบัน วันที่พระสารีบุตรสำเร็จ อรหันต์ก็คือวัน วัน วันเพ็ญเดือนสิบวันมาฆบูชาก็คือวันวันที่ วันเมื่อเดือนนะครับวันวันที่หกอ่ะที่หกวันมาฆะ อันนั้นก็ถือว่าเราทั้งหลายได้มา สถานที่ได้มาปฏิบัติถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ต่อไปทุกท่านก็จะได้อ่า กล่าวคำบูชาแล้วก็จะนั่งสมาธินะครับ อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
ถ้ำสุกรขาตา
ถ้ำสุรขาตา
เป็นสถานที่
เป็นสถานที่
สำเร็จอรหันต์
สำเร็จอรหันต์
ของพระสารีบุตร
ของพระสารีบุตร
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีปัญญาเลิศ
มีปัญญาเลิศ
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ในทุกสถาน
ในทุกสถาน
ในการทุกเมื่อเทอ
ในการทุกเมื่อเทอญ
อิมาหังพันเตภควา
อิมาหังพันเตภควา
ตุมหากัง
ตุมหากัง
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ปริชัชชามิ
ปริชัชชามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ณกาลบัดนี้เธอ
ณ กาลบัดนี้เธอ
ต่อไปก็ครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ลีท่านได้สอนมา ศรัทธาญาติโยมบาสกบาสิกาก็ปฏิบัติตามสถานที่ที่เราได้ฝึกมา เมื่อเรากำหนดลมหายใจ เราก็จะเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจจิตเราก็สงบ เรียกว่าเป็นสมถะ เมื่อจิตเราสงบ เราก็จะได้เห็น เกิดปัญญาเรียกว่าวิปัสสนา การวิปัสสนาถ้าเราเห็นแจ้ง เราก็จะ เห็นในธรรมะ เรียกว่ากายเวทนาจิตธรรมมีสติปัฏฐานสี่ พิจารณากายที่ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เมื่อเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อมัน ไม่ประกอบกันหรือว่ามันไม่สมบูรณ์กัน ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งดับไป มันก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เขาเรียกว่ากาย เราก็จะได้ไม่ยึดติดไม่ยึดติดในตัวกายของเราเวทนา ก็สุขเราก็รู้ กำหนดรู้ ทุกข์เราก็รู้ไม่ได้ โศกเศร้าเสียใจ พยายาม อย่าให้มัน ทรมานหรือว่าอย่าให้มันเป็นทุกข์กับการที่เราได้รับ เพราะว่าสังขารการเกิดก็เป็นทุกข์ทุกข์ที่สัญจรมา สิ่งต่างๆพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันเป็นทุกข์ ถ้าเราเข้าใจ เราก็จะได้ ไม่ได้เดือดร้อนทุรนทุราย เรียกว่าเวทนาทำจิตให้ เหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้ อันนี้คือเวทนาจิตจิตก็เหมือนกัน ถ้าจิตเราไม่ ไป ไปหลง ไปหลงในตัวเองไปหลงใน สิ่งต่างๆ ทำจิตของเราให้ อยู่ในก็เรียกว่าจิตของมนุษย์ปกติก็จะเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ที่มันขุ่นมัวก็เพราะว่า สิ่งที่มันสัญจรมาโดยอารมณ์ต่างๆก็จะทำให้จิตเรา หวั่นไหวจิตเราได้ รับในส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นมาได้ ธรรมะ กายเวทนาจิตธรรมธรรมะก็คือ โสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ธรรมะแต่ละสเต็ปหรือว่าแต่ละอย่างก็ จะละไม่เหมือนกันโสดาบันก็จะละ สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ส่วน สกทาคามีก็ละ นิวรณ์ห้าแล้วก็ อนาคามีก็ละได้แปดตัวแล้วก็มี พระอรหันต์ก็ละได้สิบหรือว่าสังโยชน์สิบ ถ้าเราอยากจะไปพระนิพพานเราก็ต้องเข้าใจว่า ทางใดที่เราจะไป จะไปทางไหน แล้วก็ปฏิบัติอย่างไร อันนั้นสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีมันก็เป็นตัวเกื้อหนุนกัน เช่นปริยัติ ก็ดีปฏิบัติก็ดีปฏิเวทก็ดี ถ้าเรา ไม่มีปริยัติเราไม่รู้จัก เราก็ปฏิบัติไม่ถูกแต่ถ้าเรารู้จัก ปริยัติ เราก็จะได้รู้ แล้วก็นำไปปฏิบัติแต่ถ้าเรามีแต่ปริยัติไม่ไม่ไปปฏิบัติเราก็ จะไม่ได้ผลจะไม่ได้ผล ส่วนผลของการ ปฏิบัติ หรือปฏิยัติปฏิบัติก็คือคือปฏิเวท ผลที่เราได้กระทำมา อันนั้น สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุญหรือว่าเป็นบาปกรรม ก็ อยู่ที่เราเราจะทำ ยาที่สังรัตเตปีชังตาที่สังรัตเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลจะหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่วดังนั้นเราก็ถือว่าโชคดี มีหลวงปู่ลีให้ อบรมสั่งสอน เราก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนไว้ สิ่งที่ใดสิ่งใดที่มัน ไม่ดีเราก็พยายาม งดเว้นพยายามไม่ปฏิบัติหรือว่าอย่าไปทำ เหมือนกับพระพุทธเจ้าสั่งไว้ว่าการทำบาปไม่ดี เราก็อย่าไปทำเราก็ทำตามคำสอนสอนว่าทำคุณงามความดีทำจิตของใจของตนให้ผ่องใส เมื่อเราทำจิตทำใจให้ผ่องใสเราก็จะเป็นผู้ที่ ได้ รับ ไม่มีใครที่จะมารับแทนเราเราก็รับ บุญกุศลเหมือนกัน เราทำเราก็ได้อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสยา อัตตานินาถังดุปติดุลพลัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตนใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ บุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้วย่อมได้รับที่พึ่งอันบุคคลได้โดยยาก ดังนั้นถ้าเรารู้จักการปฏิบัติรู้จักการกระทำ สิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาให้เรานั้นได้ พ้นทุกข์ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงพระนิพพาน เกิดมาก็เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัติ ฉะนั้นขอทุกท่านตั้งใจ จนสมควรเจเวลาก็จะได้ให้สัญญาณต่อไป